ผมมาที่นี่ครับ บ้านอาจารย์ประกอบกิจนะครับ หรือว่าพี่ปาน พี่ปาน นะครับ คนดัง ย่านอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ต้องบอกว่ามาที่นี่ครบทุกอย่างนะครับ ครบทุกอย่าง ครบอะไรครับ แหมธรรมชาติบ้านสวน ใต้ถุนยกสูง เรื่องราวของพระเครื่อง ต่างๆเยอะแยะมากมายความรู้นะครับ พี่ปานหรืออาจารย์ประกอบกิจเนี่ยรู้เยอะจริงๆ และคุยตรงไปตรงมา และเมนูกาแฟเมนูอาหาร ผลไม้ ครบเครื่องความสุขความสบายใจ ที่นี่สมความปรารถนา <laughs> จริงๆนะครับ สมความปรารถนาจริงๆ ไปชมบรรยากาศครับ วันนี้ได้เจอกับ ผ้ายัน ได้เจอกับแผ่นยันศักดิ์สิทธิ์หายากแผ่นใหญ่มาก นะครับ แผ่นใหญ่ทีเดียวนะครับ แกะฉลุ นะครับ จานมาอย่างงดงาม แผ่นยัน ทองเหลืองแผ่นใหญ่นี้ ของครูบาดวงดี ผมมาที่นี่ครับ บ้านอาจารย์ประกอบกิจนะครับ หรือว่าพี่ปาน พี่ปาน นะครับ คนดัง ย่านอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี พี่ปานหรืออาจารย์ประกอบกิจเนี่ยรู้เยอะจริงๆ และคุยตรงไปตรงมา และเมนูกาแฟเมนูอาหาร ผลไม้ ครบเครื่องความสุขความสบายใจ ที่นี่สมความปรารถนา <laughs> จริงๆนะครับ สมความปรารถนาจริงๆ ไปชมบรรยากาศครับ วันนี้ได้เจอกับ ผ้ายัน ได้เจอกับแผ่นยันศักดิ์สิทธิ์หายากแผ่นใหญ่มาก นะครับ แผ่นใหญ่ทีเดียวนะครับ แกะฉลุ นะครับ จานมาอย่างงดงาม แผ่นยัน ทองเหลืองแผ่นใหญ่นี้ ของครูบาดวงดี มีบูชาที่บ้านแล้วโชคดีเฮงเฮง รวยรวยสมความปรารถนา อันนี้พี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สาธุสาธุสาธุด้วยไปชมบรรยากาศครับ ดีจริงๆดีจริงๆ